ดูจะเอาเป็นเอาตายเลยเนี่ยดูสเตพเพราเพี้ยนหรือเปล่าฮะดูสเตพเพราเพี้ยนหรือเปล่าแค่นั้นเองครับไม่ได้คิดอะไรครับเราไปแข่งกันนะไปที่เลียวเบียค่ะวันนี้เรามีการแข่งขันจะเป็นอะไรนั่นเดี๋ยวรู้นะคะสนับสนุนโดยเลียวเบียร์เกมนี้ง่ายๆตักน้ำใส เขาเรียกอะไรหัวใส่กะโหลกใส่กะโหลกอ่าตักน้ำใส่กะโหลกอ่ะฮะตักน้ำใส่กะโหลกแต่ว่าตักน้ำเนี่ยไม่ได้ตักเองคนาได้ตักให้ง่ายง่ายด้วยตักให้นะฮะก็วิธีการก็คือว่าวันนี้ให้กลุ่มดาราเป็นผู้ตักค่ะนะฝ่ายทางชาติเป็นฝ่ายกะโหลกค่ะที่มันน้ำอะไรมันขาขาวมันไม่น้ำมันไงโอ้น้ำมนมีแป้งมีอะไรปะเนี่ยยุง อันนี้ถือว่าได้บุญได้บุญพอได้บุญครับโอกาสที่จุ้มอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าเจ้าวาดเห็นนี่ไม่ได้เลยนะอเจ้าวาดว่าว่าเลยนะแต่พวกคนนี้ถือว่าอุบัติเหตุตอนนี้เจ้าวาดว่าคนคุมเสียงก็จะตบสนองผู้ที่ตัดจะเป็นดาราเท่านั้นแต่ไม้นี่ยาวมากเลยยิ่งยาวนี่ยิ่งคอนโทรลไม่ได้เลยแล้วยาวแล้วไม่ได้ไว้ง่ายด้วยนะเออมันลำบากมากตอกตอกนะมันจะมือไม้สั่นหมดแล้วตัดแล้วไม่ใส่อะไร่างใส่ใส่แกงสามชาเราครับแกงสามชาเราจะเริ่มจากที่จุดนี้ แล้วก็จะต้องนั่งกระดิบเข้ามาในน,นนี้เห็นไหมมีลูกศรลูกศรแปลว่าให้เราไปตามลูกศร<า>กระดึบกระดึบกระดึ๊บระหว่างนี้สายพานมันจะย้อนอ๋อหมาถึงสวนทางกันสวนทางตลอดล้วก็ต้องขืนแรงสู้กันไปโฮโฮถ้าเกิดคุณอยู่ไกลเนี่ย ฝ่ายดารายังตักน้ํามาก็ยังเทไม่ได้ดาราเขาต้องอยู่ตรงนั้นอ่าไม่มีมีช่องอยู่ไม่่ชองันแมันแข็งๆไงเนี่ยไม่ได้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 ไม่มีหนทางใดโรยด้วยกลิบกุหลาบอาจจะต้องมีหนามบ้างเป็นแท้ๆสบายมากเลยเวลเข้าไปฮะมีเวลาในจำกัดนะฮะนาที20ที่สำคัญระหว่างที่มีเกมการแข่งขันแข่งขันกันอยู่ ที่เหลืออย่าอยู่ว่างสายดูทั้งนี้ครับมีลูกบอลครับโอ้ทำอะไรฮะสามารถคว้างอุปสรรคเพิ่มได้ใส่เข้าไปแต่คนที่โดนสายพลานเอ้ยโอเคไม่เลยเพราะฉะนั้นการจับคู่มีผลมากๆสามท่านนี้เลือกดีๆีหนึ่งสองสามเช่นครับไปเลยเอาเลยเอาเลยครัเลือก่อนเลยอ่าโอ้โหเลือกซื้อของอ้โหโดน้มขายดีตลอดโอ้โหดูสายตาอโโ้ห มอะไรนะฮะไม่รู้สึกอะไรนะออ๋ตอนนี้มันตื่นเต้นครับผมเป็นครั้งแรกที่ผัดจากอกมัมไม่เป็นไรเพราะผมเป็นคนที่มีคู่แล้วคู่นี้ต้องเคลียครับออกไปหนึ่งคนเพื่อเป็นเรื่องคุณมัมครับใครครับผมเสียเท่าไหร่เองไอ้หลุยไปครับนี่อ้าผมคู่เมย์หรือมาคู่กับนี่ใช่ไหมครับนี่หลุยนี่รั่วเปลนคู่ด้ไหมเออเออเอเอคู่กับ อ้วนอ้วนเอาแล้วเพลงใหม่ใหม่ใหม่กับปีกล้วยโหเดี่ยวเลยผู้ดใครครับเดี๋ยวผมคู้สอโอกับผมก่อนเลยวกคุณหลุยอยู่ที่นี่นะฮะอ่าอุปสรรคมาเลยครับมามาจัดการทางด้านนี้ออคุณปามทางด้านนี้ครับการดการจัดกดกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮดิดิใครเดี๋ยวเดี๋ออกานไอเดินหน้าไปเลยนะเดี๋ยวเดี๋ ไหวไหมเนี <l ots> <kah> ่ยใช่ตรงนี้เออเด็ดทำไม้หักยึบขางเลยเพราะทำมาดีแล้วเนี่ยไม้บริษัทเลยเนี่ยเออมีไม้บริษัทมีจุดบริสุทธิ์เออโโอ้หแก่ๆน้ะเมื่อกี้เนี่ยเออไปแล้วก่อนยุ้ เดี girl, little girl, little girl. S <S oh. learned, ๋ยวก็ไปถึงยุคนๆ้ย่น้ยู่อยากพร้อมนะครับนาที20่สิบนะครับอุปสรรคได้คร้ักได้นะครับพร้อมนั่งครับไปเลยไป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  ล้อเขาจะไม่เทใส่ล้อเอาละเป็นห่วงว่าไม่ไปถึงเนี่ยไม้มันยาวทำไมไม่ไปไปถึงข้างบนใช่ไหมเอาไปเทไปเทไปเทระวังระวังน้ำเยอะด้วยเลยวะระวังระวังระวังไปเทไปเทไปเทเทได้ครับโอ้โหดเเลยอครรับาไ้ ขอเป็นบิดจากเสื้อผ้าพี่ไม่ได้ครับเฉพาะขโมลอย่างเดียวครับหายากนะหายากนะครับได้ตั้งหยดนึงอะถ้าเขาไม่ได้เลยคุณชนะนะครับอะไรนะเขาไม่มีหยดหนึ่งคุณชนะเลยเหรอถ้าเขาไม่มีคุณชนะเลยนะครับอุ้ยตายแล้วคุณปัญญาฉันกล้าพูดนี่นี่นี่นมิ่งน่นีมีหน่อยนึงคู่ต่อไปใครครับผมครับผมครับเอาล่ครับเข้าที่นะครับสายจะคว้างต้องอยู่ในที่นะครับเตรียมแกก่อน ยองยอกยังไม่เริ่มเลยน้องยอกน้องยอกทำไมโอ้แลไม่เป็นท่าเลยไอ้นี่ไม่มีนั่นไม่มีบาลานซ์กับตัวเลยนี่ไม่รีบรโอ้โหอุปสรรคเพียบ่ะเดี๋ยวให้รางวัลจ้ะอะไรเจ้าเจ้าเจ้าเบอกรางวัลก่อนคืออะไรจ้ะให้หอมโอ้เเฮ้ พี่ขอแจมเหมือนต่างหวัดได้ไหมหมายถึงใกล้ๆนะจะได้ตักง่ายๆห้ามโอ๊ยเ้แก้วได้ไอ้แก้วพี่แทงนะเมื่อกี้เนี่ยนี่ถ้าพร้อมจะกระซิบหงายท้องเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยพี่โนกแค่ผักเมื่อกี้เนี่ยพรแตอนียี่สิบแล้วครับพร เต็มนี่เลยเต็มนี่เลยโอ๊ยเต็มนี่เลยถือได้ดีถือได้ดีถือได้ีเอาละเทแล้วครับเทแล้วครับโอ้ขาตัวนีด้วยนะเนี่ยก่อนก่อนจะเทครับผมขอเคลียร์ผู้รู้ได้ไหมสักประเดี๋ยวมันกะชอกโผล่โผล่ตลอดเลยอ่ะเนี่ไม่รู้อะไม่รู้ว่ากระดูกคอจะขึ้นแบบนี้ลูกเขามีพ่อมีแม่นะเฮ้ย ถ้าไม่หวังใหม่กจหอมเนี่ยยอมแพ้ไปงานแล้วเนี่ยเอาละมาเทดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับบอกบอกองศาใหม่บอกวอางอีกค่ะลงอีกลงอีกต่ใหม่จับพี่แน่นดิไเ้ย้้ได้แล้ว้เจอเรเลยค่ะ ไม่ยอมเลิกเลยไม่ยอมเลิกเลยเอาสักขอเดียกสา่งละโอ้โหของขาน้าของเขาได้มีเดียวเองนี่ถือว่าเยอะสุดเยอะสุดละดูนาที่สามเอ้ามาคู่สุดท้ายครับผมบอาเราไม่ต้องทำอะไรหรอกดูนะมันมันคงไม่ไปไหนไม่ได้หรอกดักหมดตงสารนึงอะพร้อมนาทียี่สิบนะครับ

ถือว่ามงฆ่าถือว่ามึงฆ่าไ้ต่อให้ได้ต่อให้นะงั้นผมขอเริ่มกลางๆได้ไหมได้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 มานี่เลยครับมานี่เลยครับเอามานี่เลยเอาละตัอไม้ถึงไม้ถึงพร้อมไปเอา เรอครับเแล้วครับอีกนิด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 ผมอยากรู้ว่าไอ้หยดนี้มันมาจากไหนเนี่ยหยดนี้มันมาจากไหนเนี่ยต้องลงชัดๆเลยนะครับนี่เยอะที่สุดนะฮะผู้หอมคุณแท่งคนใหม่นะครับอนี้ใหม่รับไปหนึ่งคะแนนเลยเอาชนะได้เลยนะเอาล้ว คุยยังไงกันนะคุยกันน่ะใชาเลยอะให้หล ah, ับตาไหมหลับตาเลยเลับปามาเาเข้าไปเาเเข้าไปนะอ่ามามาับตามาเข้ามาอ่ากันที่เลย มันนายช้างจริงเลยอพี่ให้หผมแก้มรถรถอะไรอะพี่กระบะเต็มๆๆๆเต็มๆเลยไม่ไม่ยังว่าพี่แท่งมีเสน่ห์แม่แต่พี่จะบอกใหม่นะอย่าอายพี่นะอื้อแปลงฟันสักนิดนึงอ้าเอ้าให้เค้าภูมิใจไปนอํไม่หลับแล้วนอนไม่หลับแล้วแล้ไป